เสร็จภารกิจแล้วครับ วางหลุมบังเกอร์ วางท่อ อันนี้จานเตยขึ้นครับ ก็ ท่ายกล้อ อันนี้ศูนย์เด็กครับ ปัญญวัฒน์บ้านกรวด เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลุมบังเกอร์ที่เราวางให้เด็กนะ รึบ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  อึ๊บโอ้จานเตยอะ คล่องแคล่วว่องไว พ่อพ่อ เยอะไปทางโน้นเยอะเกินครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อครับ นี่ครับหลุมบังเกอร์ เขาบอกว่าจะเจรจาทางกัมพูชาวันที่สิบสี่นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ผลอะไรเขาก็จะยิงกันครับ <laughs> อันนี้ทำให้เด็ก อนุบาลครับ หนึ่งสองสามสี่สี่ช่องครับช่อง ช่องละ สี่ สี่ท่อ มีแต่โซนอำเภอบ้านกรวดและเขตชายแดนครับนอกนั้นไม่มีหรอก ติดกับ ชายแดนกัมพูชาครับ ห่างกันประมาณยี่สิบกว่ากิโลนี่แหละ ก็เลยต้องทำหลุมบังเกอร์เพื่อเขมรยิงมา นี่ครับศูนย์เด็ก อนุบาล ตรงนี้ก็จะเอาดินมาถมครับ ฉุกเฉินก็คือเอาดินตรงนี้แหละใส่ก่อน ปลาปลาเตะหรือเปล่า